สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาแนะนำเรื่องของการดูลายมือด้วยตัวเองด้วยแบบง่ายๆเลยนะครับเป็นการแนะนำ นะฮะให้ท่านผู้ชมทุกท่านลองไปเช็คลายมือได้ด้วยตัวเอง สำหรับวันนี้นะครับผมก็นำเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์บนมือนะครับก็คือรูป ปลานะฮะหรือบางคนเรียกปลาตะเพียนก็ได้นะครับหรือบางคนก็เรียกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับอยู่บนมือซึ่งใครที่มีรูปสัญลักษณ์ปลานี้นะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการเงินซึ่งถ้าใครเนี่ยมีบนมือนะครับเราเชื่อกันว่าสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับจะช่วยผลักดันให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินวันนี้ผมนำมาฝาก4สัญลักษณ์นะฮะเราไปดูสัญลักษณ์แรกเลยนะครับตามภาพนี้เลย ก็คือคนที่มีสัญลักษณ์รูปปลานะครับอยู่บริเวณเนินอพอลโล นะฮะหรือว่าเนินอาทิตย์นั่นเอง นะครับบริเวณเนินอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเนินที่อยู่บริเวณใต้นิ้วนาง ถือเป็นสัญลักษณ์มงคลนะครับและสัญลักษณ์ที่ดีมากๆสัญลักษณ์หนึ่งเลยที่เกิดขึ้นบนบริเวณเนินอพอลโลนี้ในศาสตร์ของการดูลายมือนะครับเราเชื่อกันว่านิ้วนางเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนดวงอาทิตย์นะครับและบริเวณเนินอพอลโลเนี่ยก็เป็นเนินที่เกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศซึ่งรูปปลาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลอยู่แล้วนะครับถ้าได้มาเกิดอยู่บริเวณใต้เนินอพอลโลหรือเนินอาทิตย์แล้วด้วยเนี่ยนะครับจะยิ่งทำให้เจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่ เป็นที่ยอมรับของสังคมในวงกว้างเลยนะครับเป็นคนมีเกียรติมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเงินทองจากลักษณะนิสัยของคนที่มีรูปปลานะครับอยู่บริเวณเนินอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่มีหัวสร้างสรรค์นะครับเป็นคนที่ create อะไรใหม่ๆอยู่เสมอแถมยังได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับจากคนรอบข้างด้วยครับไม่ว่าจะเป็น เจ้านายนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่รักที่ชอบท่านนะครับหรือแม้แต่คนรอบข้างลูกน้องของคุณที่คอยผลักดันให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรนะครับคุณก็จะได้เงินได้ทองนะครับได้รับการยอมรับอยู่เสมอเลยอันนี้คือสัญลักษณ์แรกนะฮะที่ผมนำมาฝากกันที่2นะครับก็คือคนที่มีรูปปลาอยู่บริเวณเนินเนปจูนนะครับตามภาพนี้เลยเนินเนปจูนหรือเนินหลักฐานเนี่ยนะครับแล้วมีรูปปลาเกิดขึ้นเนี่ยว่ากันว่านะครับคุณอาจจะเป็นเศรษฐีคุณอาจจะไม่ใช่เศรษฐีตั้งแต่เริ่มต้น นะครับแต่ว่าชีวิตในบั้นปลายของคุณเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จ จนร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้จะมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองบริบูรณ์พูนผลนะครับมีความสุขกายสบายใจชีวิตในบั้นปลายเนี่ยนะครับก็สงบสุขลูกหลานก็มีความกตัญญูรักใคร่ดูแลคุณนะฮะในช่วงวัยชราบริเวณเนินหลักฐานเนี่ยนะครับเป็นเนินของเรื่องของ ทรัพย์สินที่ดิน บ้านนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่มีความมั่นคงสมบูรณ์นะครับใครที่มีรูปปลาอยู่บริเวณเนินหลักฐานนี้นะครับคุณนะครับชีวิตจะ ไม่ลำบากอย่างแน่นอนนะครับในบั้นปลาย มาดูสัญลักษณ์ที่3กันบ้างนะฮะตามภาพนี้เลย คนที่มีรูปปลานะครับอยู่บริเวณใต้เนินเสานะฮะหรือบริเวณข้างล่าง นิ้วกลางนี้เจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีความบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเก่งนะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรนะครับคุณก็จะเป็นคนที่แตกฉานนะครับมีความรู้ดีจัดการเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเก่ง นะเรื่องของบัญชีเรื่องของการเงินการทองหรือแม้แต่ธุรกิจส่วนตัวนะครับที่คุณได้ทำลงไปพูดได้เลยว่าคุณนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับจากมันสมองและสองมือของคุณนั่นเองนะฮะเนื่องจากคุณเนี่ยเป็นคนเก่งนะครับคุณก็จะร่ำรวยประสบความสำเร็จจากความเก่งของคุณ แถมหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะครับก็จะประสบความสำเร็จอยู่ในระดับสูงอีกด้วย นะครับสำหรับคนที่มีสัญลักษณ์นี้มาดูสัญลักษณ์รูปปลานะครับสัญลักษณ์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือคนที่มีรูปปลาเนี่ยอยู่บริเวณใต้เนินพุทธนะครับหรือบริเวณโคนนิ้วก้อยนั่นเอง คนที่มีสัญลักษณ์รูปปลานะครับอยู่บริเวณเนินนี้เนี่ย คุณจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา นะครับคำพูดคำจาของคุณคนพูดเก่งโน้มน้าวใจคนเก่งนะครับถ้าเป็นเซลล์นะก็เป็นสุดยอดนักขายเลยนะครับพูดอะไรคนก็ซื้อพูดอะไรคนก็เชื่อสามารถที่จะใช้คำพูดเปลี่ยนเป็นเงินทองได้หรือคุณอาจจะมีอาชีพนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเป็นพิธีกรนะครับเป็นนักพูดเป็นนักสอนหรือเป็นนักพากย์หนังพากย์ละครก็ยังได้นะครับสำหรับคนที่มีสัญลักษณ์นี้อยู่ใต้เนินพุทธสุดท้ายนะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วย ฝีปากและคารมของคุณนั่นเองสำหรับคนที่มีรูปปลาอยู่บริเวณเนินพุทธนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สัญลักษณ์4แบบที่ผมนำมาฝากกันคุณล่ะนะฮะมีสักแบบหรือเปล่าถ้ามีนะครับอย่าลืมนะฮะ รีบทำนะฮะรีบคิดอะไรนะครับลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำ โอกาสประสบความสำเร็จมันก็ได้แต่คิดนะครับเพราะฉะนั้นลงมือทำครับผมรับรอง ประสบความสำเร็จแน่นอนนะฮะ วันนี้นะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วลาไปก่อนคนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ